ถ้าผู้ใดบ่ใส่นี่มันสิลดลง ลดลง ลดลงจนหมดในที่สุด เฮาต้องเพิ่งแต่ยาเร่ง เพราะว่ามันบ่มีอาหารกิน คือคนนี่ล่ะ บ่มีอาหารกินบ่สามารถที่สิมีแรงย่าง ยางคือกัน คันมันบ่มีแฮง หรือว่ามันบ่ได้กินอาหาร มันก็สิเริ่มมีปัญหา เป็นยางป่วย เป็นยางเปลือกแตก เป็นยางหน้าแห้ง เป็นยางง่าหักหลาย แล้วก็เป็นดอก ต้นยางก็สิเป็นดอกเป็นฉี ก็สิเฮ็ดให้ต้นยางตาย เพราะฉะนั้นเฮาควรที่สิเติมให้มัน เพราะว่าเฮากรีดไปมันก็บีบน้ำยางมันออกมา เฮาใส่พลังงานมันหลายเกินไป กรีดสองเว้นหนึ่ง กรีดหนึ่งเว้นหนึ่ง เฮาจะเอาน้ำยางมาขายอยู่ตลอด แต่ว่าบ่เคยเติมอีหยังให้มันเลย เติมปุ๋ยเม็ดเทื่อเดียวรอบปี แล้วสิให้มันเอาอีหยังมาออก กินเทื่อเดียวจบไปฮอดปีหั้น มันเป็นไปบ่ได้ เฮาก็ต้องคำนวณถึงความเป็นจริงนำว่า เฮาได้เติมอีหยังให้มันบ่ ถ้าเฮาเติมธาตุอาหารอยู่บ่เซา เติม เติม มันก็มีน้ำยางให้เฮาอยู่บ่เซา เฮาเติม เติม มันก็มีน้ำยางให้เฮาอยู่บ่เซา แล้วธาตุอาหารตัวนี้มันสิมีอยู่สี่โต เฮาสามารถที่สิเติมทุก 10 มื้อ ถ้ายางเฮาออกดีแล้ว เฮาก็หยับเป็น 15 มื้อเทื่อหนึ่ง ถ้ามันออกดีแล้วเดือนละเทื่อก็ยังได้ เพราะว่ามันเป็นธาตุอาหาร เฮาซอมเบิ่งยางเฮา เฮาสังเกตเบิ่งยางเฮาว่ามันโอเค มันสมบูรณ์ไป ถ้ามันไหลเต็มหน้าแล้วก็คือบ่มีราดำราชมพูก็คือโอเคแล้ว เพราะฉะนั้นเพื่อนๆคนใดอยากเติมฮอร์โมนให้ต้นยางก็ติดต่อสอบถามครูกุ้งได้ ชุดนี้ราคาอยู่ 3,500 บาท เก็บเงินปลายทาง มีอยู่สี่โตเนาะ สี่โตนี่เนาะ บำรุงฮาก บำรุงลำต้น บำรุงใบ ฆ่าเชื้อรา จบครบในสี่โตนี่ เดี๋ยวสิว่าคือบ่เอามาให้เบิ่ง มื้อนี้เอามาให้เบิ่งแล้วเด้อ โอเคเนาะ อยากบำรุงยามแล้งต้องใส่ปุ๋ยน้ำ เพราะว่าปุ๋ยเม็ดมันบำรุงบ่ได้แล้ว ดินมันแห้ง เฮาฉีดใส่ลำต้นมันก็ได้กินคือกัน แล้วก็ได้กินไว เพราะมันเป็นอะมิโน แล้วปุ๋ยน้ำซุมนี้มันแทนปุ๋ยเม็ดได้เป็นตัน แต่ว่าเฮาขยันฉีดพ่นแค่นั้น ถามว่าปุ๋ยเม็ดต้องใส่บ่ ใส่คือเก่านั่นล่ะ ใส่รอบเดียว คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ แล้วพบกันคลิปต่อไป ครูกุ้งบ่เคยปิดหน้ายางจ้า